HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ โดยธีรวดียิ่งมี และณัฐนรีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่มีสาระความรู้หลากหลายเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพมาพูดคุยคุณผู้ฟังฟังค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนรีสุขดีค่ะ
ก็ช่วงของกลางเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเข้าสู่ช่วงของปลายฝนต้นหนาวพี่แมว
ก็พี่จะบอกว่าสังเกตมาได้ประมาณ สามสี่วันแล้วล่ะว่าช่วงนี้เนี่ย
อืม เย็นๆนะคะลม
เย็นแล้วก็
ลมอ่อน
คือถ้าเกิดพี่จะสังเกตได้ว่าจะถ้าเป็นหน้าหนาวอะมันจะมืดไว
ๆ ค่ะ
คือบางทีเนี่ยเมื่อก่อนช่วงที่ผ่านมาที่ยังเป็นฝนตกอยู่อะ โอ้ หกโมงแล้วยังสว่างอยู่นะ ยังเห็นท้องฟ้ายังเห็นพระอาทิตย์
อืม
แต่ว่าตอนนี้นี่ก็เริ่มที่จะไม่เห็นแล้วประมาณสัก ห้าโมงสี่สิบ เกือบๆ หกโมงเนี่ยเริ่มมืดแล้ว ก็เลยเป็นสัญญาณเตือนที่บอกตัวเองว่า
ค่ะ
อะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
ก็เราก็มาลุ้นกันแล้วกันนะคะ คุณผู้ฟังว่าปีนี้จะหนาวไหม
จะหนาวไหม คำถามคือจะหนาวไหม
นะคะ แต่ปีที่แล้วก็ค่อนข้างหนาวอยู่นะ พอสมควร ถ้าเทียบกับปี
ค่ะ
ปีอื่นๆ อาจจะเป็นเพราะว่าฝนมา มาตกดีช่วงปลายๆ
ค่ะ
มรสุมพายุพี่แมว มาหมด จริงๆ ปีนี้ฝนตกตั้งแต่เมษานะ
ใช่ค่ะ
เออ นะคะ ก็ช่วงอากาศเปลี่ยนถ่ายแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง บอกคุณผู้ฟังไปพร้อมๆกับตัวดิฉันเอง ดิฉันก็เป็นภูมิแพ้คุมตัวเองหนักมากนะคะ ก็อากาศค่อนข้างเปลี่ยน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลมมาหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายแข็งแรงเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ได้ เราพร้อมที่จะใช้ชีวิต พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ในเรื่องของข่าวสารกิจกรรมบ้างวันนี้นะคะ ดิฉันมีเรื่องของสายกิน เรื่องของโซเดียม เรื่องของความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ย ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้คนเป็นกันเยอะ แล้วก็เป็นกันตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะฉะนั้นสายกินต้องรู้ค่ะ ดิฉันมีมัดรวมอาหารไม่เค็ม อุ๊ย เรากินแล้วไม่เค็มเลย แต่โซเดียมสูงมากนะคะ หลายคนที่เข้าใจว่าอาหารที่มีโซเดียมต้องมีรสเค็ม แต่โซเดียมเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบในเกลือค่ะคุณผู้ฟัง หรือว่าเครื่องปรุงรสที่เรียกว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะ หากโซเดียมไปรวมกับสารอื่นๆ อาจจะไม่ทำให้เกิดรสเค็มไง มันไปแบบผสมกับตัวอื่นๆนะคะ ส่วนผสมอื่นๆ แต่ยังมีผลเสียต่อร่างกายเหมือนเดิมค่ะ กินเท่าไรก็ไม่เค็ม พอไม่เค็มเสร็จทำยังไงรู้ไหมคะพี่แมว ใส่น้ำปลา
อืม
ใส่ใดๆเพิ่มรสไปให้เค็มอีก
คือบางคนน่ะ
อืม
เขาทานเค็มนะ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าก่อนที่เขาจะปรุงเพิ่มอะ มันเค็มอยู่แล้วใช่ค่ะ
มันเค็มอยู่แล้ว แต่ว่ารสมันไม่เค็ม
<clears throat>
ดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆเลย โซเดียมที่ทานแล้วไปผสมกับอย่างอื่นแล้วไม่มีรสเค็ม ขนมปัง พวกขนมปังอะคุณผู้ฟัง พวกเบเกอรี่ที่ใส่ผงฟูหรือโซเดียม
อืม ค่ะ
ไบคาร์บอเนต พวกเนี้ยไม่ไม่เค็ม อาหารแปรรูปอย่างไส้กรอก กุนเชียงเงี้ยใช้โซเดียมในในในไตรนะคะ เพื่อถนอมอาหาร เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เค็มนะคะคุณผู้ฟัง แล้วไปทำไงรู้ไหมคะ ไปทานกับซอสเข้าไปอีกเนาะ แล้วพวกของหวานพวกชานมไข่มุก หรือพวกเยลลี่อืมดิฉันสะท้อนเหมือนกันชานมไข่มุกก็ก็ชอบเนาะ พวกไข่มุกพวกเนี้ยมันมีสารเหนียวหนึบอย่างโซเดียม อันอัลจิเนต และสุดท้ายก็คืออาหารกระป๋องและผลไม้กล่อง ที่มีโซเดียมเบนโซเอตอู้โซเดียมเยอะมาก ซึ่งเป็นสารกันบูด พวกนี้ผสมทั้งนั้นเลยไม่มีรสเค็มเลยค่ะคุณผู้ฟัง คราวนี้กลุ่มไหนบ้างต้องระวังก็พวกที่มีโรคประจำตัวพวกเด็กผู้สูงผู้สูงอายุ กลุ่มที่เป็นโรคไตต้องระวังค่ะ เพราะว่ากลุ่มเสี่ยงโรคไตเนี่ย ระวังเป็นพิเศษเลย ได้แก่ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคไต โดยเฉพาะโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคถุงน้ำในไตหรือว่านิ่วในไตนะคะ อันนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรม อันนี้ต้องระวังเลย ทานอาหารที่ดิฉันบอกเนี่ย ที่มันมีโซเดียมผสมแต่ไม่เค็มเนี่ย อีกกลุ่มก็คือกลุ่มโรคเบาหวานกับความดันโลหิต เพราะหากควบคุมโรคไม่ได้เนี่ย ไตต้องกรองน้ำตาลแล้วก็รับแรงดันสูงเกินไปจนเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ ในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นที่กินขนมขบเคี้ยวหรือฟาสต์ฟู้ดบ่อยๆ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าธรรมดาเลยทุกวิถีเนี่ยรับโซเดียมเกินความจำเป็นอยู่แล้ว คือมันมากกว่าพันมิลลิกรัมนะคะสำหรับเด็กเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับวัยรุ่นแม้ร่างกายเด็ก จะฟื้นฟูได้ฟื้นตัวได้ดีได้ดีกว่าวัยแบบผู้สูงวัยอย่างเงี้ย แต่มันสะสมไงคะ เด็กๆเขาชอบกินพวกขนมกรุบกรอบอะกินตั้งแต่เด็กๆ กินไปจนอายุเท่าไหร่อะคุณผู้ฟังจะคิดดูเหอะ มันเป็นการสะสมแบบระยะยาวที่ทำให้ไตเสื่อมได้ อีกกลุ่มก็คือผู้สูงอายุ เพราะว่าร่างกายเนี่ย ต้องซ่อมแซมได้ช้าก็คืออ่ามันก็เสื่อมถอยเนาะแล้วก็มีหลายโรคด้วย เพราะฉะนั้นต้องควบคุมการกินให้ดีกว่าเดิมนะคะ คืออีกหนึ่งกลุ่มก็คือปัสสาวะผิดปกตินะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันนะคะที่ที่ไตไม่ไม่ค่อยโอเค หรือบางทีเนี่ยปัสสาวะมีฟองมาก ตื่นมาปัสสาวะบ่อยกลางดึก ปัสสาวะออกน้อยลงแต่มีสีผิดปกติ เช่นสีน้ำตาล เข้มคล้ายน้ำปลาคล้ายน้ำอัดลม นอกจากนี้หากมีอาการบวมโดยเฉพาะบวมเมื่อที่เวลากดไปที่หน้าแข้ง หลังเท้าอะไรพวกนี้นะคะ คือกดไป สามถึงห้า วิแล้วเกิดรอยบุ๋ม บุ๋มเสร็จยังไงรู้ไหมคะ ไม่คืนรูป
อืม
อืม รวมถึงแบบบวมรอบดวงตาใบหน้า อันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายอาจจะมีโซเดียม หรือน้ำส่วนเกินสะสมมากเกินไป คือโซเดียมอ่ะ พอโซเดียมมันเยอะแต่ว่าไตมันขับไม่ได้ มันก็จะมีน้ำสะสมมากเกินไป นะคะ ก็ก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ ไม่ควรจะกินเค็มหรือต้องลดโซเดียมแล้วนะคะ ก็หลายๆคนเป็นแบบนึกถึงเด็กๆอะค่ะพี่แมว
ค่ะ
กินเป็นไงคะขนมกรุบกรอบ
ก็บางทีก็ไม่ต้อง
กินตั้งแต่สามขวบ
จะบอกว่าบางทีไม่ต้องเด็กนะ ผู้ใหญ่อย่างเรา
จนวัยทำงานนะคะ
ๆ นี่แหละก็ก็บางทีก็ขอนิดหนึ่ง แต่ว่า
อืม อันนี้ก็ต้องระวังเนาะ
โซเดียมเขาเยอะจริง ๆนะ
อันนี้ก็ต้องระวัง อันนั้นมันเค็มอะ มันยังรู้ว่ามันเค็มไงพี่แมว กินเข้าไปพอรู้ว่าเค็มเราอาจจะกินน้อยลง แต่อย่างที่ดิฉันบอกเนี่ยสายกินต้องรู้
อืม ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างมันเป็นส่วนผสมของโซเดียมแต่มันไม่เค็ม
แต่ว่ามันมีความเค็มอยู่
แต่แต่ผลกระทบที่กับร่างกายเท่ากับกินที่มีรสเค็มเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงหน่อยค่ะ
อืม ก็อย่างที่น้องพีบอกว่า เอ่อ พวกใน <tsk> ที่ใส่ไปในขนมปัง
ขนมปัง
นะคะล
เบเกอรี่
เราก็ไม่คิดว่าจะมีความเค็มเนาะ
เบเกอรี่มันหวานนะ
แต่มีความเค็ม
แต่มันมีโซเดียมผสมอยู่
แฝงอยู่
อืม
เอาละค่ะ มาถึงของดิฉันบ้าง จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยมาดูแลรักษาดวงตากันค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าบางทีเนี่ย อ่า ช่วงหน้าฝนเนาะ บางทีโรคตาแดงมันก็มากับช่วงหน้าฝนนี่แหละ แล้วก็อุบัติเหตุทางตาอื่น ๆ ที่อาจจะประสบพบได้นะคะ วันนี้คุณหมอก็เลยมีมาเตือนค่ะ ทางราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ คุณหมอเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตาค่ะ ถือว่าเป็น หก ภาวะฉุกเฉินที่สามารถเกิดได้จากอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับตานั่นเองค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดได้ยินชื่อคุณผู้ฟังจะตกใจนะ ดิฉันอ่านทีแรกดิฉันก็รู้สึกว่า โอ้โฮ ทำไมมันชื่อมันน่ากลัวจังเลย นั่นก็คือ <coughs> ลูกตาแตกค่ะคุณผู้ฟัง ลูกตาแตกคืออะไร ก็คือสิ่งแปลกปลอมค่ะ ทะลุเข้าไปในลูกตาโดยปัจจัยที่ส่งผลต่อการพยากรณ์ของโรคว่าเป็นลูกตาแตกนั่นก็คือว่ามีความรุนแรงของการบาดเจ็บ มีแผลที่ลึกแล้วก็ยาวนะคะ แล้วก็บริเวณ บริเวณของ บริเวณส่วนหลังของลูกตาเนี่ย มีการที่แบบสภาพที่แย่นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการมองเห็นในขณะที่มาถึงโรงพยาบาลนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเห็นเพียงแสงหรือว่า
ค่ะ
แสงแบบเป็น เป็นลำแสงหรือว่าเป็นแสงดำๆนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยมีสิ่งแปลกปลอมภายใน ภายในลูกตา ไม่ว่าจะเป็นพวกวัสดุโลหะต่างๆ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการอักเสบได้นะคะ นี่ก็คือโรค เอ่อ เป็นลูกตาแตกนะคะ ภาวะแรก ภาวะที่สองก็คือสารเคมีเข้าตาค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งสารเคมีเข้าตาเนี่ยถ้าเกิดเกิดแล้วมันจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ บางคนเนี่ยก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนที่ตานะคะ คือหมายความว่ามีการแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลมีอาการปวดนะคะ เมื่อมาถึงคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะให้ยาป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ลดการอักเสบลดความดันลูกตาในบางกรณี แล้วก็อาจจะมีใช้ยาบางชนิดบางประเภทเนี่ยร่วมด้วย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ฟังถ้าเกิดมีอาการว่า เอ่อ ถ้าเกิดประสบเหตุว่ามีสารเคมีเข้าตาเนี่ยต้องรีบไปพบคุณหมอโดยทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อมีอาการแล้วภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยยังอยู่ในการที่ถ้าเกิดว่าโดนสารเคมีแล้วยังอยู่ในการที่สามารถจะรักษาได้นะคะ ภาวะต่อไปก็คือภาวะเลือดออกหลังลูกตาจากอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งอาจจะเกิดจากการกระแทกบริเวณรอบดวงตาอย่างรุนแรงนะคะ หรือว่าโดนของแข็งเนี่ยกระแทกเข้าใบหน้า หรือหลังการผ่าตัดบางประเภทนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้มีเลือดเนี่ยสะสมหลังลูกตา หรือว่าภายในเบ้าตาได้ ก็อาจจะทำให้ความดันในเบ้าตาเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็ ฟังแล้วก็น่ากลัวอยู่นะคุณผู้ฟัง <coughs> โรคเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับดวงตานี่ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะคุณผู้ฟัง ท่อทางเดินน้ำตาฉีกขาดค่ะ ซึ่ง ท่อทางเดินน้ำตาฉีกขาดเนี่ยอาจจะเกิดการที่โดนของมีคมบาดบริเวณของดวงตาไม่ว่าจะเป็นโดนเล็บข่วน โดนสัตว์กัดนะคะ หรือว่าล้มกระแทกกับมุมโต๊ะ ก็อาจจะส่งผลให้ทางเดินน้ำตาเนี่ย เกิดการฉีกขาดได้นะคะหรือว่าเส้นประสาทตาได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นรถล้มลื่นล้มหรือว่าตกจากที่สูงนะคะ ก็อาจจะทำให้เส้นประสาทตาได้รับบาดเจ็บได้ สุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังก็คือกระดูกฐานเบ้าตาร้าวจากการเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นอาจจะโดนลูกบอล โดน โดนแรงกระแทกนะคะ ซึ่งอาการนี้ก็จะทำให้กระดูกบางๆใต้เบ้าใต้ลูกตานี่แหละค่ะ เขายุบลง ก็อาจจะทำให้ เกิดฐานเบ้าตาเนี่ยร้าวได้นะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุบัติเหตุที่ใกล้กับดวงตาคุณหมอบอกว่าต้องมีความระมัดระวังแล้วบางทีเนี่ยถ้าเกิดประสบพบเหตุหรือว่าโดนอุบัติเหตุเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยต้องรีบไปพบคุณหมอโดยทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่ามันเสี่ยงกับภาวะการมองเห็นในอนาคตค่ะ
ก็ดวงตาเป็นเรื่องที่สำคัญเนาะแล้วก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันนะคะคุณผู้ฟังแล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ HEALTHYCLUB ค่ะของคนรักสุขภาพค่ะช่วงนี้ Health Trip นะคะดิฉันก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะสุขภาพที่ดีใครๆก็มีได้ค่ะแต่คนนี้เราจำเป็นต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารนี่แหละถือว่าสำคัญนะคะแล้วก็หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงคอยตรวจตอบตรวจสุขภาพทุกปีตรวจสอบสุขภาพคือเช็คดูอะ check up ทุกทุกปีเพื่อลดความเสี่ยงการเจ็บป่วยจากโรคต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าหากป่วยเนี่ยก็จะได้รักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นการดูแลสุขภาพเป็นเหมือนการลงทุนนะคะคุณผู้ฟังถึงแม้จะไม่ไม่ไม่เห็นเป็นตัวเงินนะแต่การที่เราไม่เจ็บป่วยเนี่ยมันทำให้เราช่วย save ค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังนะคะคืออย่างที่บอกอะถ้าแข็งแรงทำอะไรก็ได้ทำงานหนักหาเงินออกกำลังกายใช้ชีวิตได้แบบ happy ดีมีความสุขนะคะก็อยากให้ลงทุนในเรื่องของสุขภาพ สำหรับเคล็ดลับสุขภาพเนี่ยมันง่ายๆเลย ดิฉันมีสี่ สี่ self care อ่ะ สี่ self care อ่ะ ดูแลที่ทำได้ทุกวันนะคะ คือการดูแลตัวเอง self care เนี่ยเขามีนิยามขององค์การอนามัยโลกนะ เขาบอกว่าคือความสามารถของบุคคล คนในครอบครัวและชุมชน ในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ รักษาสุขภาพและรับมือกับความเจ็บป่วยและความพิการนะคะ ก็ มันมีทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยจะดูแลสุขภาพได้ดีมันต้องแบ่งออกเป็นสี่ สี่องค์ประกอบค่ะ คือสุขภาพกายก่อนเนาะ การดูแลสุขภาพกายเนี่ยคือการดูแลสุขอนามัยส่วนตัวให้ดีอยู่เสมอ รวมถึงพฤติกรรมการป้องกันโรค เช่นดูแลเรื่องความสะอาดของร่างกายอาบน้ำ เรื่องของการแปรงฟันสระผมตัดเล็บมือเล็บเท้าอะไรนี่แหละที่ดูแลแบบมวลรวม เสื้อผ้าหน้าผมอ่ะสวมใส่เสื้อผ้า รวมถึงเรื่องของการอาหารการกินที่ดีมีประโยชน์ดื่มน้ำออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ อ่าเขาเรียกอะไรอะเสริมไปด้วยการตรวจสุขภาพการ check up การฉีดวัคซีนตามช่วงอายุ นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ คราวนี้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตแล้วก็อารมณ์บ้างนะคะ สี่องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกดูแลสุขภาพกาย องค์ประกอบที่สองมันดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ ต้องยอมรับนะสุขภาพจิตแย่ร่างกายมันก็ มันก็ส่งผลนะคะ คือนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้ว สุขภาพจิตเนี่ย เราควรฝึกมองเชิงบวก รู้จักรักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง คือคนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะ ดิฉันก็เป็นบ่อยเหมือนกันแบบ เออผิดอยู่นั่นแหละ ผิดซ้ำๆซากๆ อะไรบางทีแบบว่าตัวเองนะ แต่เราก็ต้องฝึกให้อภัยตัวเองด้วย ฝึกปฏิเสธสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเราฝืนยอมรับอ่ะ มันก็ทำให้สุขภาพจิตเราแย่อะ แล้วก็อย่าลืมหาอะไรที่มัน เอ่อคลายเครียดหรือเพิ่มทักษะที่ตัวเองสนใจนะคะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพใจของตัวเองให้มันสดใสเนาะ องค์ประกอบที่สาม ดูแลจิตวิญญาณ อุ๊ย อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำยังไงรู้ไหมคะ ก็คือต้องดูแลตัวเองจากภายในให้สงบ เยือกเย็น พวกนี้อาจจะต้องมากกว่าสุขภาพจิตกับอารมณ์ ก็คืออาจจะต้องมีสวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิบ้าง เอ่อ บางคนเขาก็เขียนความรู้สึกในแต่ละวัน หรือว่าออกไปเที่ยวเพื่อที่จะแบบรีแลกซ์ นะคะ แล้วก็องค์ที่สี่ก็คือดูแลสุขภาวะทางสังคม นอกจากดูแลตัวเองแล้ว เราก็ต้องดูแลความสัมพันธ์ของคนรอบตัวด้วย เพราะว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัว จะช่วยลดความเครียด เพิ่มความสุขในจิตใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองหาเวลาว่างไปทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว หรือนัดเจอเพื่อนฝูงเพื่อเปลี่ยนแบบ energy บ้างนะคะ เอ่อ การดูแลตัวเองมีประโยชน์ในระยะยาวนะคะ สี่องค์ประกอบที่ดิฉันบอกก็คือดูแลสุขภาพกาย ดูแลสุขภาพจิตและอารมณ์ ดูแลจิตวิญญาณ ดูแลสุขภาวะทางสังคมนะคะ สี่องค์ประกอบนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายคุณผู้ฟัง ดูเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่จริงๆเรายากค่ะ ยากเอาเรื่องเลยล่ะ เพราะว่าต้องอาศัยทั้งวินัย กำลังใจในการทำอย่างมาก แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าถ้าหากเราทำต่อเนื่องจนเป็นนิสัยเนี่ย มันสามารถทำได้ แล้วมันก็ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจในระยะยาวอย่างแน่นอนนะคะ ก็อยากให้ดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองง่ายๆ ดิฉันก็มีเคล็ดลับมาบอกค่ะ ก็ต้องกินอาหารให้มันมีประโยชน์ทุกมื้อในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ เน้นพวกผักผลไม้ให้มาก ดื่มน้ำ เอ่อ เครื่องดื่มคาเฟอีน พวกแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม บางทีก็อาจจะต้องลดไปบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของการกินวิตามิน ในส่วนที่เราขาดร่างกายขาดก็เสริมสร้างร่างกายได้นะคะ วิตามินซี วิตามิน บี รวม วิตามิน อี พวกนี้จำเป็นต้องมีสังกะสีรูทีนนะคะ วิตามิน บี ก็ บี รวมก็บำรุงสมองนี่แหละ ดิฉันก็ทานอยู่เหมือนกัน เรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เรื่องของการเล่นโทรศัพท์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้ทำให้นาฬิกาแปรปรวนไปหมดนะคะ แล้วก็หลับยากนอนไม่เป็นเวลา พอหลับไม่เป็นเวลาอารมณ์มันก็แปรปรวนเนาะ ออกกำลังกายบ้างค่ะ อย่างน้อยเฉลี่ยสักวันละ สามสิบ นาทีถ้าทำได้ เอ่อ สัก สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์นะคะ แทนที่จะเขาเรียกอะไรแบบเข้ายิมหรือออกกำลังกายแบบ body body weight ที่บ้านนะคะ ถ้าเราไม่มีพื้นที่เนาะ เราก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ รู้จักลำดับความสำคัญค่ะ ว่าสิ่งไหนต้องทำก่อน อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของงานเนาะ หากเหนื่อยก็ต้องพัก ปฏิเสธในสิ่งที่ทำไม่ได้บ้าง เพื่อลดความเครียด สุดท้ายอาจจะต้องฝึกค่ะ มองโลกในแง่ดี ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิต ดิฉันก็บอกแล้วว่าในองค์ประกอบหนึ่งก็ต้องให้อภัยตัวเองนะคะ แล้วก็เข้าอะไรอ่ะ เข้ากับสมาคมกับเพื่อนฝูงบ้าง ไปรีแลกซ์บ้างนานๆครั้งนะคะ ก็มาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีกันค่ะ
อืม
ปลายปีแบบนี้
ไม่
อืม
ไม่ยากนะ ต้องทำได้ แล้วก็บางคนก็บอกว่า มันก็ฟังดูง่าย
ถ้ามีวินัยถ้ามีวินัยนะ
ๆนะ
ทำได้แน่นอน
แต่ว่าต้องมีวินัยอย่างที่น้องทีบอก คือบางทีนี่แบบก็รู้แหละว่ามันง่าย แล้วก็มันทำได้แต่ว่าวินัยอย่าง
ค่ะ
อย่างที่ว่าล่ะค่ะ บางทีมันก็กว่าจะก้าวข้ามคำนี้ไปได้ มันก็ ยากหนักหนาอยู่นะสำหรับบางคนนะคะ เอาละค่ะ ดิฉันมีเคล็ดลับดี ๆ มาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ ใครที่เป็นสาย อ่า ชากาแฟ วันนี้ดิฉันมีวิธีป้องกันสุขภาพพังจากชาและกาแฟมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ เป็นวิธีที่ง่าย ๆ ง่ายจริง ๆ ค่ะคุณผู้ฟัง เพียงแค่เราดื่มน้ำเปล่าตามเข้าไปนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราดื่มไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะเป็นการช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าน้ำนี่แหละค่ะ เขาจะไปช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ทีนี้ <clears throat> เราจะต้องดื่มน้ำเวลาใดบ้างนะคะ ควรดื่มก่อน คุณหมอบอกว่าควรที่จะดื่มก่อนชาหรือว่ากาแฟนะคะ เพราะว่าการเติมน้ำในร่างกายหลังจากที่เราตื่น อย่างที่เรารู้สึกรู้กันอยู่โดยทั่วไป ก็คือว่าถ้าเกิดเราตื่นมาจากที่นอนแล้วเนี่ย ซึ่งหลังจากที่เรานอนไปแล้วสักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง ร่างกายจะอยู่ในภาวะขาดน้ำ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ย น้ำอุณหภูมิห้องหนึ่งแก้วค่ะ ดื่มไปเลยค่ะตอนเช้า ประโยชน์ที่จะได้รับนั่นก็คือเขาจะไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบการขับถ่าย ระบบการเผาผลาญ แล้วก็เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ ก็ ก็จะมีผลกระทบนะ เขาจะมีผลดีนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยลดผลกระทบจากกรดในชาแล้วก็กาแฟค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าในกาแฟคุณผู้ฟังเขามีค่า พี เอช ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ส่วนชาเนี่ยเขาจะมีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ หก ซึ่งถือว่าเป็นค่าของกรดอ่อนๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก แต่ถ้าเกิดว่าดื่มในขณะที่ท้องว่างเนี่ย บางคนก็จะประสบปัญหาก็คือเป็นกรดไหล เอ่อ เป็นกรดไหลย้อน ซึ่งดิฉันก็ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ ก็เกิดจากการที่กระเพาะอาหารเนี่ยไม่ คือเขา เขาได้รับกรดมากจนเกินไปก็ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายท้อง แล้วก็เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็เป็นกรดไหลย้อนได้ ฉะนั้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าจะดื่มชาหรือกาแฟ ให้ดื่มน้ำเปล่าสักไปสักหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อเป็นการเจือจางกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็ลดการระคายเคืองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยชน์ของการดื่มน้ำในก่อนที่จะดื่มชาหรือกาแฟนะคะ ก็คือว่าเขาจะไปช่วยลดโอกาสการเกิดการขาดน้ำจากคาเฟอีนค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าในคาเฟอีนที่อยู่ในชาแล้วก็กาแฟเนี่ยไม่ได้ทำให้ร่างกายขาดน้ำโดยตรงนะคะ แต่ว่าในบางคนเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ไปขับปัสสาวะนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนนี่ก็บอกว่าดื่มชาหรือกาแฟบางทีก็เข้าห้องน้ำบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะก็จะทำให้เกิดการสูญเสียน้ำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือควรจะดื่มน้ำเข้าไปเพิ่ม แล้วก็อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในการดื่มน้ำนั่นก็คือว่าจะช่วยปกป้องสุขภาพของช่องปากค่ะ เพราะว่าเครื่องดื่มที่มีกรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าชาหรือกาแฟเองนี่แหละค่ะ เขาก็จะมีกรดอ่อนๆนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าดื่มบ่อยๆเนี่ยก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของสารเคลือบฟันได้ เพราะฉะนั้นการดื่มนะ ดื่มน้ำหรือว่าการบ้วนปากหลังจากที่เราดื่มชาหรือกาแฟไปแล้วเนี่ย ก็จะช่วยลดการสะสมของ ของคราบต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย สายกาแฟนะคะ หรือว่าสายชาเนี่ย วันนี้ดิฉันก็เลยมีเคล็ดลับดีๆค่ะว่าให้ดื่มน้ำก่อนที่จะดื่มชาและกาแฟก็จะช่วยลดในเรื่องของกรดในกระเพาะอาหารได้ค่ะ
ค่ะ คือบางวันคนหนึ่งก็หลายแก้วนะ
อืม
เช้า บ่ายเย็น
จะ จะบอกว่าบางคนตอนเช้ากาแฟนะ
<chuckles> กาแฟ
แต่ตอนบ่ายนี่จะเป็นชา
ค่ะ อา
นะ
แล้วก็กินแม้กระทั่งก่อนนอนกินปุ๊บหลับปั๊บ อันนี้ก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
แต่ว่าถ้ารู้แบบนี้แล้วก็ดื่มน้ำก่อนได้ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะมากจนเกินไปอย่างที่น้องทีบอกวันละ
ค่ะ
สอง แก้วนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ก็ไม่ควรเกิน สอง แก้วเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่เราสองคนมีมาฝากกันค่ะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ดิฉันณัฐนรีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
HEALTHYCLUB คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ